สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิริสกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองครับ กับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่าย ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ ครับ เราจะมาพูดถึงทิศทางแนวโน้มราคาทองคำครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณ บ่ายณตอน นี้นะครับว่าทิศทางเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับว่าทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอมาดูในส่วนของ ราคา ราคาภายในประเทศกันก่อนครับสำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำครับ ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดมาครับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนด้วยกันถึงสามครั้งครับโดยครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งที่สามราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับขายออกอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับแล้วก็รับซื้ออยู่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ครับส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ครับแล้วก็รับซื้ออยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กับสามบาทครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับจากราคาสมาคมกันแล้วก็มาดูในส่วนของ ราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris กันบ้างครับสำหรับราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris นะครับณปัจจุบันเนี่ยฝั่งลูกค้าขายอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า บาทครับแล้วก็ซื้อ สองหมื่นแปดพัน แปดพันแปด โทษครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครับเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสองบาทครับ spot ณปัจจุบันอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เหรียญครับ เริ่มมีการปรับ ลงมาเล็กน้อยครับจากช่วงเช้า ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของอ่าปฏิทิน ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับสำหรับคืนวันอังคารนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับแต่ให้น้ำหนักไปในคืนวันพุธตีหนึ่งครับช่วงตีหนึ่งเข้าวันพฤหัสก็คือเป็นในเรื่องของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ครับก็คือการ ประชุมนโยบายการเงินครับซึ่งเป็นตัวที่นักลงทุนเนี่ย ต่าง จับตามองครับว่า ในส่วนของทางประธานเฟดเองนะครับหรือทางนายเจอโรมพาวเวลเนี่ยครับจะมีการส่งสัญญาณหรือมีการพูดถึงในเรื่องของการปรับลดวงเงิน คิว อี หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ ทางนายเจอโรมพาวเวลเองเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วว่า จะมีการมีแนวโน้มนะครับว่าจะปรับลดวงเงิน คิว อี ในช่วง ก่อนสิ้นปีนี้ครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูครับว่าจะออกไปตามที่เขามองมองกันหรือเปล่าครับเพราะซึ่งตรงนี้มันเป็นการแถลง จากการประชุมเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะเป็นผลบวกกับลบต่อราคาทองคำได้เลยครับผม ก็ตรงนี้จบไปกับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็ต้องจับตาดูครับในช่วงคืน วันพุธเข้าวันพฤหัสนะครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของตัวสปอตราคาทองคำกันต่อครับ สำหรับสปอตราคาทองคำครับณปัจจุบัน ก็เริ่มปรับย่อลงมาเล็กน้อยครับก็อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญครับก่อนหน้า ก็พยายามกลับขึ้นมาครับแถวๆสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าแถวๆสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก หกสิบห้า เหรียญครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ ไปได้มากกว่านี้หรือกลับไปยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้ก็มีการปรับย่อลงมาเล็กน้อยครับแต่ทีเนี้ยแต่ เราจะมาดูกันครับว่า ทิศทางราคาทองคำเนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเนี่ยผมขอมาดูในส่วนของตัวค่าเงินบาทบ้านเราก่อนครับกับค่าเงินดอลลาร์ซึ่งสองส่วนเนี้ยสองตัวเนี้ยครับสองรายการเนี้ยก็จะมีผลต่อราคาทองคำครับซึ่งโดยเฉพาะค่าเงินบาทเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยังคงอ่อนค่าขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยต่อราคา การฝั่งที่ท่านผู้ฟังที่รอซื้อนะครับก็อาจจะซื้อลำบากนิดนึงครับเพราะว่า ค่าด้วยความที่ค่าเงินอ่อนค่าเนี่ยทำให้ราคาภายในประเทศเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็อาจจะไม่ได้คือต่อให้สปอตลงมาครับ แต่ในใจที่ท่านผู้ฟังอยากจะได้ราคาที่ต้องการอาจจะไม่ได้สปอตได้แต่ราคาไม่ได้เพราะปรับสูงขึ้นตรงนี้ก็เลยแวะมาดูกันนิดนึงครับสำหรับ ค่าเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่า สามารถที่จะไต่ระดับหรือว่า เทรนเนี่ย ถ้ามองแบบเป็นตีกรอบกรอบเทรนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาเป็นเทรนกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นครับเพราะตรงเนี้ย มี high ที่ยกสูงขึ้นครับ high ยกสูงขึ้น แล้วก็ low เนี่ยยกสูงขึ้นก็เลยทำให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นต่อเนื่องบวกกับว่าตรงจุดเนี้ยครับ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เป็นจุดแนวต้านที่สำคัญเป็นจุดที่ราคาเคยหลุดลงมาเคยวิ่งในกรอบนี้ครับในอดีต ตรงนี้ไม่หลุดไงครับแล้วก็ดีดครับมาจนถึงตรงช่วงนี้ที่ดีดแข็งค่าลงมาตรงนี้เลยทำให้ค่าเงินบาทเมื่อเมื่อกลับขึ้นมาได้ครับ แล้วมาทดสอบตรงนี้แล้วสามารถเบรกราคาขึ้นมาได้เบรกแนวต้านนี้ได้ก็เลยทำให้อ่อนค่าต่อเนื่องครับ ก็ณปัจจุบันก็มาเทสแถวๆ สามสิบสามจุดสี่หกสี่เจ็ด ครับซึ่งโซนนี้ครับก็ต้องดูครับว่า จะผ่านได้ไหมเพราะก่อนหน้านี้ ชนแล้วไม่ผ่านครับตรงนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านแล้วก็ปรับลงเช่นเดียวกันครับตรงโซนนี้ ว่าจะผ่านไหมถ้าผ่านอาจจะอ่อนค่าต่อครับแต่ถ้าไม่ผ่านจริงๆเนี่ยลุ้นปรับแข็งค่าลงมาก่อนครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของท่านผู้ฟังที่รอซื้อกันอยู่ครับก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับถูกลงครับ อ่าจบไปสำหรับ ค่า เงินบาททีนี้มาดูในส่วนของดอลลาร์ครับค่าเงินดอลลาร์เช่นเดียวกันครับค่าเงินดอลลาร์ก่อนหน้าเนี่ยก็ปรับอ่อนค่าลงมาครับแล้วหลังจากนั้นก็ลงมาทดสอบแถวๆ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ตรงโซนนี้ครับแล้วไม่หลุด แล้วไม่หลุดครับเราสามารถปรับ เริ่มปรับ แข็งค่าขึ้นมาได้ครับ ปรับแข็งค่าขึ้นมา โดยที่ปรับแข็งค่าขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วสามารถที่จะเบรกราคาครับ เบรกแนวแถว เก้าสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยครับโซนเนี้ย ตรงโซนเนี้ยครับ สามารถที่จะ สามารถที่จะเบรก เบรก อ่าเบรกตรงโซนเนี้ยได้ครับก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าต่อเนื่องครับเพราะเป็นจุดที่ราคาเนี่ยเคยทดสอบในอดีต เคยหลุดอ่อนค่าลงมาครับตรงโซนนี้ครับ และเมื่อสามารถแข็งค่ากลับขึ้นมาได้เนี่ยแล้วเบรกได้เนี่ยตรงนี้เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาต่อต่อเนื่องครับแต่ทีนี้ขึ้นมาแล้วก็ถึงจุดแนวต้านครับ เก้าสิบสามจุดสี่สาม เนี่ยนะครับ ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ย จะแข็งค่าได้ไหมแล้ว high สุดก่อนหน้านี้ในอดีตนะครับ ก็คือแถวๆ เก้าสิบสามจุดหกเก้า ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าไปในโซนนี้ได้ไหมถ้ายังแข็งค่าขึ้นไปได้เนี่ย ตรงนี้ครับก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับก็จะกดราคาทองคำลงไปแต่ในทางตรงข้ามถ้ายังไม่ผ่านจริงๆตรงนี้มีการปรับ ปรับฐานหรือลงของส่วนของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับฐานลงมา test แนวรับก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำก็จะอาจทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้นต่อได้ครับ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของอ่าตัวราคาทองคำครับ สำหรับราคาทองคำอ่าอย่างที่กล่าวไว้ก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ครับก่อนหน้าเนี่ย หลังจากที่ต้องบอกงี้ครับหลังจากที่ราคาเนี่ยลงไปทดสอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญในช่วงเมื่อวานนะครับแล้วไม่หลุดตรงนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ย ราคาก็พยายามดันราคากลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญครับ ก็ขึ้นมาทำไฮ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก แต่ตรงนี้ครับ ก็ ยังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญไม่ได้ตรงนี้ก็เลยมีแรงขายออกมาก่อน ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญเนี่ยว่าจะขึ้นต่อได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้ครับต้องบอกว่าแนวต้านครับตรงโซนเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญผมมองว่าเป็นจุดที่สำคัญครับเพราะว่าถ้าสามารถเบรกหรือกลับขึ้นมายืนได้ตรงนี้ครับ ถ้าสามารถเบรกหรือยืนได้ก็สามารถมีโอกาสที่จะไป test หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้อยู่ครับ เพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าราคาก่อนหน้านี้ครับ ในกรอบ อ่ะผมขอที่กรอบราคาหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่ากรอบเนี่ยในอดีตเนี่ยครับ ราคาเนี่ยเคยลงไปถูกไหมครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่ากลับขึ้นมายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้ และสามารถที่กลับมาไซด์เวย์เนี่ยครับตรงโซนเนี้ยแล้วก็ดีดกลับลงมาไม่หลุดไหมครับดีดกลับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปจนมาถึงช่วงนี้ครับที่ไซด์เวย์แล้วก็ดีด แต่ยังไม่สามารถไปมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ยี่สิบ เหรียญได้ตรงเนี้ยมาหลุดช่วงในคืนก่อนหน้านี้ครับที่หลุดลงมาซึ่งตรงนี้เลยมองเป็นจุดสำคัญครับว่าถ้าราคาสามารถเบรกหรือกลับขึ้นมายืนได้ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับว่าราคา ราคาตัวสปอตทองคำเองเนี่ยครับจะสามารถที่จะกลับ ขึ้นไปยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ก็สามารถที่จะขยับขึ้นต่อได้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็แนะนำครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีสถานะในการซื้อไปแล้วครับโซนแถวๆเนี้ยหรือมีเก็บไว้แล้วเนี่ยแถวๆเนี้ยที่ราคาลงมาครับมีเก็บไว้แล้วเนี่ยก็มองว่าถ้าราคาสามารถที่ขยับขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญได้เนี่ยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ ราคาไทยก็จะอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ ส่วน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญครับ เป็นราคาไทยอยู่ สองหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับตรงนี้ครับ แนะนำครับสำหรับท่านผู้ฟังที่มีสถานะในการ ในฝั่งซื้อไว้ก็แนะนำครับทยอยขายทำกำไรหรือแบ่งขายทำกำไรครับเพื่อปิดความเสี่ยงเพราะต้องบอกว่าถ้าถ้าถ้ามองกรอบใหญ่ในที่ผมเคยอธิบายไว้ก็คือ หลักๆแล้วก็ยังมองเป็นเทรนขาลงครับแต่ระยะกลางสั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสครับว่าถ้ากลับมายืนเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญแปดสิบเอ็ด เหรียญได้ก็มีโอกาสขึ้นต่อแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะปรับลงได้อยู่ครับซึ่งตรงนี้ก็แนะนำครับให้ทยอยขายทำกำไรไปก่อนครับส่วนสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังไม่มีสถานะที่รอซื้ออยู่นะครับสำหรับเล่นรอบ ก็แนะนำครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญครับเป็นจุดเข้าซื้อครับซึ่งตรงนี้ นะครับก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญครับราคาไทยอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญครับราคาไทยอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ตรงนี้เป็นจุด เข้าซื้อครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบในระยะสั้นนะครับแล้วก็จุดตัดขาดทุนนะครับถ้าหลุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญตรงนี้อาจจะต้องตัดขาดทุนไปก่อนครับผมแต่ส่วนสำหรับท่านผู้ฟังที่ อ่ารอซื้อ รอซื้อรอเก็บนะครับระยะกลางถึงยาว ก็ถามว่าอ่าโซนนี้เหมาะหรือยังก็ต้องบอกว่าครับนั่นผมมองก่อนหน้านี้แล้วครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าโทษครับต้อง บอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หกสิบ ลงมาเนี่ย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าซึ่งซึ่งเต็มที่เนี่ยผมมองแถวสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยตรงโซนเนี้ยครับ เป็นจุดที่ ทยอยเก็บเข้าซื้อได้ครับสำหรับที่ท่านผู้ฟังที่เล่นระยะกลางถึงยาวครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าจุดที่ลงมาเนี่ยครับตรงโซนแถวๆนี้ครับเนี่ยโซนเนี้ยในอดีต ลงมาไม่หลุดสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ตรงเนี้ยมันก็จะเลยมีแรงซื้อ มีแรงซื้ออยู่ก็จะเป็นจุดที่น่าเก็บส่วนหนึ่งครับแล้วส่วนสำหรับคนที่เล่นระยะผมขอย้อนกลับมาคนที่เล่นระยะสั้นนิดนึงครับระยะสั้นเนี่ยก็ต้องบอกครับว่า อ่าที่มองว่าเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อเพราะว่าส่วนหนึ่งน่ะอ่า อาร์ เอส ไอ ครับสัญญาณ Indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คือพูดง่ายคือ Oversold แล้วครับก็คือขายมาเยอะแล้วแต่สามสิบแล้วเส้นสามสิบโซนเนี้ยครับก็จะทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาบวกกับว่าอ่าตรงช่วงนี้ครับเกิดสัญญาณ Divergence ครับก็คือขัดแย้งกันละตรงนี้ก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ นะครับตรงนี้ก็เลย แนะนำเป็นจุดที่เข้าซื้อครับ ก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับ การวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามนะครับหรือต้องการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งนะครับกับทาง Osiris ก็สามารถติดต่อนะครับเบอร์โทรที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมครับขอบคุณครับ